สวัสดีครับ พอดีได้สั่งซื้อของเหล็ก ตะแกรงใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์นะของเวฟ110 125 cc นะเวฟไอ ของผมเป็นรุ่นปลาวาฬนะครับ ปี 2012-17 ก็เลยจะมาทำ คลิปสั้นๆสำหรับคนที่อาจจะ มีข้อมูลน้อยนะครับ อาจจะหาดู ผมก็เป็นอีกคลิปหนึ่งวิดีโอที่ได้ ไปศึกษาในเว็บในอะไรมาก็เลยสั่งซื้อออนไลน์ดูนะครับ ทาง Lazada เขา แล้วเรามา ดูกันนะครับว่าของที่ ซื้อมาเนี่ย มันจะตรงปกไหมครับ เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้ ของบริษัทนี้เห็นคนรีวิวเขาเยอะนะครับ ของยี่ห้อเนี้ย สินค้าเขาค่อนข้างดีแล้วมาตรฐานผมก็เลยสั่ง 600 กว่าบาทนะครับราคา ที่ซื้อมานี่ฮะมีใบ ประกันค่อนข้างโอ้มาตรฐานเลยนะครับ ดูครับ แกะอย่างนี้เลยดูเหนียวมาก นี่ครับ แกะสดๆให้เห็นกันเลยนะครับ อะไรเนี่ย มือเดียวครับ มือเดียวครับทำไม่ถนัดนะ ให้ตากล้องช่วยจับหน่อย อันนี้เป็นอะไรขอแกะตัวนี้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นของแถมหรืออะไรนะครับ ผมขอ แกะเลยนะครับ ของผมเองนะครับ โอ้ยปลอกแขนนะครับ ปลอกแขน ตัวนี้เป็นปลอกแขนนะครับ ปลอกแขนนี่ครับ ใส่อย่างนี้ ใจดีจังเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะก่อน แกะยังไงวะ ระวังของแตก มันเป็นเหล็กมันจะแตกได้ยังไงล่ะครับพี่น้องครับ ตรงไหนเนี่ย นี่เลย นี่เลย นี่ครับ การแกะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ คัตเตอร์มันคม นะครับ โอ้โหนะครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ อ๋อว่าอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูเนื้องานกันนะครับ ว่างานก็ดีไหม ครับ ก็จะเขียนไว้ว่ารับน้ำหนักได้นะครับ ไม่เกิน 8 กิโลนะครับเหล็กตัวนี้ ดูเดี๋ยวขอดูงาน นี่ครับยี่ห้อครับ โอ้โห สมกับที่เขาโฆษณาครับ ผมมองดูงานแล้วนะครับ ค่อนข้างดีเลย น้ำหนักก็โอเคครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอรถนะครับ ตอนรอมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ผมไปซ่อมบำรุงอยู่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปไหน เพลินสั่งสินค้าไป เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้เองนะครับ เพิ่งซื้อเมื่อวาน วันนี้ได้แล้ว <laughs> ก็ถือว่า เร็วมากเลย เดี๋ยวผมเข้าไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน Lazada รีวิวร้านค้า ของเขานะครับ นี่ครับ เวฟ125ครับปลาวาฬ เป็นเวฟของ LED ด้วยนะครับ แสดงว่าใส่ด้วยกันได้นะครับ ผมนึกว่ามันใส่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าผมก็ไม่เคยนะครับว่าเวฟ125ตัวใหม่เนี้ยไอตัวนี้มันจะเป็น body เดียวกันหรือเปล่า นะครับ ดูเนื้องานนะครับ ดูดิ เนี่ย เห็นไหมครับ ดีเลยทีเดียว ดูจากเหล็กและสีที่เขาพ่นมานะครับ นี่ครับ เขาโอเคนะครับ สมกับยี่ห้อนะครับ สมกับยี่ห้อของเขาS 3ตัวนะครับ เนี่ย โลโก้เขาจะอยู่ โลโก้นี่เขาเป็นเหมือนเป็นเหล็กสแตนเลสแล้วก็ เชื่อมติดเลยหรือว่าเป็นกาวไม่แน่ใจแต่มันแข็งมาก ดูนี่ครับแข็งแรงมาก โอเคครับ สมกับราคานะครับ ก็ไปหาถ้าใครอยากมีข้อมูล ร้านค้าหรืออะไรก็ไปชมในออนไลน์ได้นะครับ ของ Lazada เขามีขายหลากหลายร้านค้า ก่อนที่จะเข้าไปซื้ออะไรก็เข้าไปดูคอมเมนต์ดูงานดูอะไรเขาครับ ก็โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับคนที่เขา ได้ซื้อนะครับ คือเขาแถมตัวนี้ด้วยนี่ <laughs> นะครับ แถมตัวนี้ เป็นปลอกแขนสีดำนะครับ ก็ ใจดีมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ ร้านค้าร้านนี้ได้ใส่ของแถมมาให้ด้วย โอเคนะครับผม ก็ขอไปจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ